แต่ตอนแรกก็ตกใจนิดนึงนะตอนเห็นบิวอะเพราะว่าหน้าไม่ค่อยตรงปกอะ
คืออะไร เออ
สวยกว่าปกนิดนึง
โอ้
君の虜にな
โห
ไปทางซ้ายเป็นทะเล
อ่า
มองไปทางขวาเป็นนางฟ้า
โอ้โห
君の虜にな
สวัสดีครับทุกคนเคเองนะครับผมตามที่เห็นกันนะครับวันนี้นะครับเราจะไปออกเดทกับสาวใน Tinder 1 วันนะครับถ้าใครติดตามเคมาตั้งนานเนี่ยก็น่าจะรู้นะครับว่า KY เนี่ยถนัดมากกับการออกเดทกับสาวใน Tinder นะครับผมก็ถ้าใครเจอเคใน Tinder นะก็ไม่แปลกใจนะครับนั่นเคเองนะครับแล้ววันนี้นะครับเราก็นัดกับเพื่อนใหม่นะครับหรือว่าสาวคนใหม่เนี่ยที่เราคุยกันได้พักหนึ่งนะครับผมซึ่งความชอบเนี่ยคล้ายๆกันเลยนะครับผมหลายๆคนอาจจะถามนะครับเอ้ยพี่เคไปออกเดทกับสาวใน Tinder ไม่กลัวหรอบอกเลยนะครับว่าไม่กลัวนะครับเพราะว่าเคอะ verify เป็นที่เรียบร้อยแล้วเห็นไหมมันจะมี blue check mark อยู่สีฟ้าๆก็ทำให้คนที่จะมา match กับเราเนี่ยไม่กลัวนะครับอย่างน้อยเขาก็รู้ว่าเรามีตัวตนจริงนะครับเช่นเดียวกันนะครับกับคนที่เราจะไปเดทในวันนี้นะครับเขาก็ต้องมี verify check mark เหมือนกันนะครับไม่งั้นเราเนี่ยก็อาจจะไม่กล้าสักเท่าไหร่นะครับ จริงๆแอบตื่นเต้นเหมือนกันนะครับทุกคนก็แอบกังวลนิดนึงนะครับ
กังวลอะไรไหนไหนบอกเพื่อนไม่คิดอะไร
ก็ไม่ได้กังวลอะไรเพราะว่าเราก็รู้สึกว่าความชอบเราอะคล้ายๆกันเพราะว่าใน Tinder เนี่ยมันจะมี passion ที่ให้เลือกถึง5อย่างนะครับสามารถทำให้เราเนี่ยมีโอกาสสนิทนะครับหรือว่าเป็นมากกว่าเพื่อนสนิทก็ได้ ซึ่งมันจะมี explore ให้เราด้วยนะครับผมบางคนนะอาจจะเลือก see only verify member นะครับเอาเฉพาะคนที่มีติ๊กมาเนี่ยเพื่อให้เรามั่นใจนะครับว่าคนตัวจริงอ่ะกับในปกมันตรงกันนะครับแต่ของเคเนี่ยก็จะเลือกคนที่ passion เหมือนกับเคนะครับมารวมกันไว้นะครับสามารถทำให้เราปัดเจอนะครับแล้วก็ match กันง่ายขึ้นนะครับเอางี้ดีกว่าทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอเพื่อนกันก่อนดีกว่า wish me luck นะครับผม
Few moments later.
ทุกคนมาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่3 2 1สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะรบกวนด้วยนะคะ
อุ้ย เอาเลยครับขึ้นมาเลยครับอันนี้เพื่อนใหม่ของเรานะครับบิวครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่เอ
ตื่นเต้นมาก
เป็นไง ตื่นเต้นตื่นเต้นเหมือนกัน
ตื่นเต้นเหมือนกันที่เราคุยกันมาก็คือเรารู้มาว่าบิวอ่ะชอบไปคาเฟ่ใช่ไหม
อ่าฮะ ใช่ชอบมาก
ชอบ จริงๆทุกคนครับที่เห็นอย่างนี้นะครับ เราเพิ่งรู้มาเพราะว่าตอนแรกเนี่ยเรารู้จักกันใน Tinder ใช่ไหมแล้วคราวนี้เราก็ทักไปแล้วแอบไปส่องใน IG เขาเป็นเดอะสตาร์
เออเออใช่แต่ว่าประมาณ7 ปีก่อนได้
อ๋อ ไหนขอสักท่อนสิเธอ
เธอชอบฉันตรงไหนให้เอาปากกามาวงส่วนฉันชอบเธอแบบนี้แบบที่เธอเป็นทุกตรง
แล้วงานอดิเรกของเราคือชอบทำอะไรก็ร้องเพลง
ใช่ก็มีร้องเพลงบ้างแล้วก็ชอบไปแบบไปคาเฟ่
อืม
แบบถ่ายรูปอะไรอย่างนี้ก็
อ๋อจากที่เคเนี่ยเจอเนี่ย
อืม
สัมผัสได้เลยว่าเป็นคนร่าเริงสนุกสนาน
อืมเราเคเป็นคนยังไงเป็นคนยังไง
จากที่เห็นน่ะเป็นคนยังไง
ก็ friendly นะ
อ๋อน่ากลัวไหม
เขาเรียก ไม่น่ากลัวไม่น่ากลัวเพราะว่าแบบเพราะอันนี้รู้จักกัน
อ๋อไม่กลัว
Tinder ใช่ไหมแล้วแบบเคแบบยืนยันตัวตนแล้วอะไรเงี้ยแบบ
เออ อ๋อเออใช่เคก็ทำ Verify แล้วเหมือนกัน
เออ อืม
โดยที่ผ่านไอเนี่ย selfie challenge
ใช่
ที่เขาจะให้ถ่ายหน้าตัวเองอ่ะตามท่าที่เขาบังคับอ่ะใช่ไหม
อืม เออใช่อันนี้ก็ทำ
อย่างของเราเราก็ทำแล้วถูกป่ะ
ใช่ทำแล้วเหมือนกันแล้วก็รอแป๊บเดียวไม่นานประมาณชั่วโมง2 ชั่วโมงมันก็บอกแล้วเธอ verify มาแล้วว่าได้
เออใช่ ซึ่งเราก็จะได้ไอ้ blue check mark นั่นแหละเป็นสัญลักษณ์ติ๊กถูกเนี่ยเพื่อให้รู้ว่าเราอ่ะหน้าตรงปกแต่ตอนแรกก็ตกใจนิดนึงนะตอนเห็นบิวอ่ะเพราะว่าหน้าไม่ค่อยตรงปกอ่ะ
คืออะไร เออเออ
สวยกว่าปกนิดนึง
โอ้
君の
โห เอาแล้วอ่ะเอาแล้วอ่ะ
คุณบิวครับ
ครับ
ตอนนี้เราถึงแล้วนะครับรถมานะครับจากกรุงเทพตอนนี้อยู่ที่บางแสนเป็นที่เรียบร้อยเคยมาไหมเนี่ยบางแสนอ่ะ
ใช่แล้ว เคยมา
หรือบางที่ก็ไปบางร้อย
อ๋อ บางร้านไหม <laughs> อันนี้มุกอะไรอะ
เอาไหม ก็บางรัก บางรัก
อุ๊ย
ชอบภูเทภูอะไรวะภูเลอะไรล่ะ ชอบทะเลหรือภูเขานะ
ชอบทะเล
เคก็ชอบทะเลไม่ค่อยชอบภูเขา
อ้าวทำไมอะ
อะไรวะจะเล่นอะไรวะเนี่ย เอาละครับผมตอนนี้เราสองคนนะครับอยู่ที่ Open House Cafe และที่บางแสนก็คาเฟ่เนี้ยจุดเด่นเขาก็คือเป็นแนวแบบญี่ปุ่น
แต่เขาแบบ อืม
มีอาหารญี่ปุ่นแล้วก็ขนมญี่ปุ่น
อ่า
เราเป็นคนชอบขนมใช่ไหม
เออใช่ชอบเมื่อกี้เห็นมีแบบไดฟุกุไดฟุกุ
เอาเหรอเข้าไปกินไหม
เออใช่ ไปปะ
ไปเลยไปนี่ เฮ้ยเมนูของเขาจะมีหลากหลายมากนะ
เฮ้ย เฮ้ยน่ากินมากอ่ะ
มีดังโง่ด้วยนี่
เฮ้ยไหนไหนเอาไหนชอบอันไหนที่สุด
อันนี้นะ
โอ้โห อืม
เพลงต้องมาแล้วแหละกิมิโนโตะ
เฮ้ยแต่อันเนี้ยน่ากินจริง
ได้เลย
เออโอ้โห
โอ้โหมาแล้วสองดอกแล้ว
อันนี้
แต่เราไปสั่งกันก่อนดีกว่า เฮ้ยน่ารักอ่ะ น่ารักที่
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ใช่ พออาหารมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วลองกินดูเลยอ่ะเดี๋ยวป้อน
หนึ่ง โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอันนั้นเอออันนี้น่าอร่อย
อ่ะลองดูเดี๋ยวเคขอกินลูกชิ้นของที่นี่กัน ดังโง่เขาบอกต้องกินตอนร้อนๆ
เฮ้ยอยากลองอันเนี้ยขอ เป็นไงลอง ดีป่ะ
อร่อย
เออ
ประเด็นคือเจ้าของร้านยืนกดดันอยู่ข้างหลังนะครับ ร้อนเลยเหรอ ในเมื่อเรามากับผู้หญิงนะครับมาออกเดทเนี่ยสิ่งที่ผู้หญิงชอบทำเวลามาคาเฟ่นะครับก็คือการถ่ายรูปเราก็ต้องเอากล้องโพลารอยด์มาด้วยนะครับอันนี้เป็นรุ่น custom นะครับจาก KY ปกติชอบถ่ายรูปไหม
ชอบชอบมาก
อ๋อชอบถ่ายรูปแต่ขอโพลารอยด์รูปหนึ่ง
ถ่ายให้ อุ้ยได้
วิดีอ่ะ
ยังยัง
ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่หาดบางแสนแล้วข้างหน้าเป็นทะเลนี่แหละ
ใช่สวยมาก
สวยเนอะ
โอ้ไม่ได้ ทะเลใช่ไหม
ได้ จริงๆก็จะพามาแบบกินขนมแล้วมาถ่ายรูปเล่นแถวนี้ได้บรรยากาศทะเลอะไรเงี้ยไปเดี๋ยวเราไปข้างล่างกันเลย เคยมาหรือเปล่าบางแสน
ยังมาตอนเด็กๆเออได้
นี่ ทะเลบางแสนนะ
มาเจอทะเลบางแสนแล้วหนึ่งบรรยากาศดี
อ่ะเรากลับกรุงเทพได้เลยตอนนี้
อ่ะเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
วันนี้นะครับร้านที่จะพาไปเชื่อว่าอาจจะเคยเห็นแน่นอนคือในโซเชียลเนี่ยมันค่อนข้างดังก็คือร้านโนบิสึเกะก็จะเป็นร้านราเมงนี่แหละที่แบบเฮ้ยสร้างบรรยากาศแบบญี่ปุ่นอะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าเฮ้ยบรรยากาศเนี่ยเหมือนญี่ปุ่นจริงหรือเปล่าเห็นเขาบอกว่าเหมือนมากคือจะมาหลายรอบแล้วแต่ไม่มีโอกาสได้มาแต่วันนี้ได้มาพร้อมวิวเนี่ยก็
อืม อืม อ๋อ อืม
เนาะ
ป่ะ
ไปดีกว่านี่
ไปดีกว่า
Late at night, I think of you. Your vision floods my mind. There isn't much I wouldn't do to be sure you're mine. No matter what you choose to do, no matter day or time, I only want to be with you. I will be.
คือรถมาสองคนเป็นไงบ้างรอดไหม
ครับตอนแรกก็แอบตื่นเต้นนะที่แบบเฮ้ยไม่มีใครอยู่ในรถอ่ะ กลัวจะชวนคุยไม่ถูกปรากฏว่าเฮ้ยบิวเขาเป็นคนที่แบบ friendly มากๆนะทุกคนแล้วก็คุยถูกคอก็ไม่แปลกเลยว่าไลฟ์สไตล์เราตรงกันนะครับชอบอะไรเหมือนกัน
แล้วเล่น Tinder เนี่ย
ไม่เขินนะจริงรู้สึกว่าเราเนี่ยเล่น Tinder เราก็ได้เจอเพื่อนใหม่อะแล้วก็ชอบอะไรที่เหมือนกันนะก็รู้สึกว่า เล่น Tinder เท่จะตายไม่เห็นต้องเขินอะไรเลยใครไม่เชื่อนะครับก็สามารถลองมาปัดดูได้นะครับผมเพื่อจะเจอเคใน Tinder นะครับหรือว่าแบบเราจะมี activity ที่ตรงกันนะครับจะได้ไปด้วยกันได้นะครับ เราจะไป location สุดท้าย ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดินเนอร์กัน
เย่ อายะ
มาถามถึงนี่ดีกว่าเคยมีแฟนไหม
ไม่เคยยังไม่เคยมีแฟน
ไม่มีแฟนเลยเหรอ
เออไม่เคยมีเลยค่ะในชีวิต
เอาจริงๆแล้วอยากมีปะ
จริงๆอยาก
เฮ้ย
I think I love you.
เอ้ยอยากรู้ว่าสเปคของหนุ่มของเราเป็นยังไง
ไม่ซีเรียสนะจริงๆก็คือแบบขอแบบแนวแบบคุยกันรู้เรื่องเหมือนแบบ
อ๋อ ถ้าแบบ ไม่สูงมากตาตีๆขาวๆหน่อยอย่างเงี้ย
อืมก็ได้นะประมาณนั้น
อ๋อ
เอาจริงๆก็ไม่ค่อยได้มีใครเข้ามานะเอาจริงๆแล้ว
อ๋อถามนิดนึงถ้าสมมติว่าต้องจีบบิวเนี่ยต้องจีบยังไง
โอ้ย
สมมติว่ามีผู้ชายเอาดอกไม้มาให้นี่ชอบไหม
ก็ชอบนะ
อ๋อ
ก็ชอบ
ชอบคน take care เหรอ
ก็ชอบนะ
ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ซีฟู้ดคลับบางแสนที่เนี่ยมันบรรยากาศดีอยู่ริมทะเลนะครับมองไปทางซ้ายเป็นทะเล
ไม่พูดอะไร อ่า
มองไปทางขวาเป็นนางฟ้า
โอ้
ไม่นู่นหมายถึงคนนู้น
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคพี่แบบนั้น
เราเล่น นี่ได้ลองแพนมันนิดนึงอันนี้จะเป็นทะเล วันนี้เป็นไงบ้างมาออกเดทวันหนึ่ง
อุ๊ย happy มากเรารู้สึกแบบแปลกใหม่ดีอะไรเงี้ยเหมือนได้ไปเจอเคด้วยมาเจอเพื่อนใหม่แล้วก็มาทำแบบ activity ด้วยกันอะไรเงี้ยที่แบบคล้ายๆกัน
ที่ใช่ที่เราแบบชอบอะไรเหมือนกันก็สนุกไปอีกแบบหนึ่ง
ใช่สนุก
วันหลังมาอีกไหม
มาแน่นอน <laughs>
อ่าแน่เฮ้ยแล้วสำหรับใครนะครับที่อยากติดตามบิวเดี๋ยวเคเอา warp ขึ้นตรงนี้ด้วยนะครับนี่ก็สามารถไปติดตามกันได้นะครับใครอยาก
เย้
happy แบบพวกเรานะครับผมให้รีบไปโหลด Tinder นะครับแล้วรีบปัดนะครับหาคนพิเศษก่อนวันวาเลนไทน์นะครับเผื่อว่าจะ happy แบบพวกเรานะครับผมวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณบิวมากนะครับ
อ่า ขอบคุณมากขอบคุณเคเหมือนกัน <laughs> ไว้ใจอยู่แล้ว
ที่ไว้ใจเรา ให้เรามาแบบออกเดท1วันนะครับก็หวังว่าจะมี่ความสุขนะครับทั้งบิวนะครับและทั้งคนดูด้วยนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับ
นี ใช่ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย